นิทานเรื่องนายมานะผู้มั่งคั่ง มีครอบครัวหนึ่ง ชื่อนายรังสรรค์และนางน้อย มีลูกสองคน ชื่อมานะและนางอ้อม ครอบครัวทำอาชีพรับจ้างในฟาร์มไก่ ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง อาศัยอยู่ข้างเพิงของฟาร์ม สองผัวเมียทำงานขยันขันแข็ง เพื่อส่งลูกทั้งสองได้เรียน พอลูกทั้งสองเรียนจบ นางอ้อมผู้เป็นพี่สาว ก็ได้ออกไปมีครอบครัว เธอโชคดีที่ได้สามีมีฐานะ สามีของเธอเป็นเจ้าของร้านขายผ้า นางอ้อมไปอยู่กับสามีได้ไม่นาน ก็มารับน้องชายไปอยู่ด้วย อ้อมจึงสอนให้น้องชายตัดผ้า มานะเป็นคนเก่ง มุ่งมั่นและขยันอดทน อ้อมสอนน้องชายอยู่ไม่นาน มานะก็เก่ง ตัดชุดสูทได้อย่างสวยงาม พอแฟนอ้อมเห็นในความสามารถของมานะ เขาก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เริ่มไม่ให้มานะตัดผ้า ใช้ไปแบกของแทน ด้วยความที่อ้อมรักน้อง เธอจึงนำเงินเก็บก้อนหนึ่ง มาซื้ออุปกรณ์ขนาดเล็ก เปิดร้านเล็กๆเป็นห้องแถว กว้างเพียง1.5 เมตร ให้น้องชายมารับซ่อมผ้า อ้อมจะนำเศษผ้าที่เหลือจากร้านของสามีที่ทิ้งแล้วมาให้น้องชายอยู่เสมอ พอสามีเธอรู้เข้า ตอนแรกก็ยอมให้เศษผ้าอยู่ แต่พอนานไป มานะได้ขยายร้านเป็นห้องแถวกว้าง4 เมตร สามีอ้อมรู้ข่าว เลยเริ่มกังวลใจ กลัวว่ามานะจะมาเป็นคู่แข่งตน เขาบอกกับนางอ้อมไปว่า ต่อไปห้ามนำเศษผ้าไปให้มานะอีก นางอ้อมก็ทำอะไรไม่ได้ คราวนี้แอบเอาเงินเก็บตัวเองไปให้น้องชายอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอพูดกับมานะว่า พี่ช่วยได้เท่านี้นะ เงินเก็บนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้ว ขอบคุณครับพี่อ้อม ผมขอบคุณพี่อ้อมมากๆเลย ที่ช่วยผมมาตลอด ผมจะตั้งใจทำไม่ให้พี่อ้อมผิดหวังนะครับ พี่ไปก่อนนะ ไว้เจอกัน อ้อมจึงรีบกลับร้านตนเอง ทันทีที่คุยจบ สามีรู้ว่าเธอไปที่ร้านน้องชาย จึงมีปากเสียงกันเล็กน้อย เพราะตอนนี้เขากังวล กลัวร้านของมานะจะมาแย่งลูกค้า ต่อมานายมานะก็ได้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ บอกกันปากต่อปาก ว่าร้านเขานั้นตัดผ้างานละเอียดสวย สามีอ้อมจึงคิดแผนการออก ลดราคาตัดหน้าด้วยร้านของตนได้ราคาต้นทุนต่ำจึงสามารถทำได้ นายมานะก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด แถมยังดีใจแทนพี่สาวที่มีลูกค้าเข้าร้านมาก แรกๆก็แค่ตัดราคา ต่อมาสามีอ้อมไปตามร้านส่งต่างๆ บอกว่าถ้าร้านไหนส่งผ้าให้กับนายมานะ ตนจะไม่รับผ้าร้านนั้น พ่อค้าต่างกังวลใจ กลัว เพราะร้านสามีอ้อมนั้นเป็นร้านตัดผ้าขนาดใหญ่ที่สุดในละแวกนั้น สั่งของแต่ละครั้งเป็นเงินจำนวนมาก ทุกร้านจึงต้องทำตามคำของเขา และแล้วนายมานะก็หาผ้ามาตัดให้ลูกค้าไม่ได้ ลูกค้าต่างโวยวาย ร้องเรียกเงินคืนทั้งหมด และแล้ว ทุกคนก็ต้องกลับไปที่ร้านของสามีอ้อมเช่นเดิม ไม่นาน นายมานะก็เริ่มขาดทุน เงินที่มีเก็บก็เริ่มล่อยหลอหมด เขาจึงไม่มีเงินค่าใช้จ่ายร้าน จึงต้องออกไปหาที่อยู่ใหม่ ที่มีเงินเพียงพอต่อการเช่า เขาก็ได้ไปอยู่ห้องเช่าเดิมที่กว้าง1.5 เมตร เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง รอบนี้เขาได้ทำกระเป๋าสะพายใบใหญ่ขึ้นมา ด้านในมีจักรพกพาขนาดเล็ก ออกตระเวนตามบ้านต่างๆ ตะโกนดังลั่น รับซ่อมผ้าครับ รับซ่อมผ้าครับ ชุดสูทชุดออกงานต่างๆก็รับนะครับ และแล้วก็ได้เดินผ่านหน้าโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเจ้าของโรงงานกำลังขับรถมาพอดี ที่แห่งนี้เป็นโรงงานขายผ้าขนาดใหญ่ เลยเรียกนายมานะเข้ามาหา ช่างตัดผ้า เราต้องการชุดสูท1ชุด เป็นชุดผ้าไหมสีครีม เพื่อใส่ไปงานแต่ง นายมาวัดตัว แล้วไปตัดมาให้เราหน่อยนะ ครับครับ เจ้านาย พอวัดตัวเสร็จ มานะก็รีบไปที่ร้านทันที 3 วันต่อมา เขานำชุดที่ตัดได้มาส่ง ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมาก ชุดสวยงาม งานละเอียดมาก เจ้าของโรงงานผ้าเลยบอกเขาว่า เอาแบบนี้ไหมล่ะคุณมานะ ผมจะให้ผ้าคุณไปเป็นเครดิต และไปตัดชุดสูทมาส่งร้านลูกสาวของผม คุณโอเคไหม ครับครับ ขอบคุณมากครับนาย พอพูดจบ เขาก็รีบไปรับผ้ามาตัด ได้ราคาต้นทุนจากโรงงาน แถมเจ้าของยังให้เครดิตอีก ต่อมามานะตัดชุดไปส่งที่ร้านลูกสาวของเจ้าของโรงงาน ได้รับการตอบรับดีมาก ขายดิบขายดี สั่งตัดไม่ทัน และแล้วนายมานะก็ขยายกิจการเพิ่ม เปิดร้านขนาด2ห้อง กว้างมาก รับคนงานมาช่วยตัด กิจการดีขึ้นอย่างมาก จนทำให้มีเงินซื้อบ้าน1หลัง ซื้อรถอีก2คัน อยู่มาวันหนึ่ง เจอวิกฤตอีกครั้ง ครั้งนี้หนักหนากว่าทุกครั้ง สภาวะเศรษฐกิจฝืด ถึงขั้นต้องให้คนงานออก ตนเองต้องขายบ้านและรถ1คัน เพื่อเริ่มต้นใหม่ และแล้วก็กลับมาลำบากอีกครั้ง แต่ก็ยังโชคดีที่เหลือรถอีก1คัน คราวนี้เขาตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพ หันมาทำเฟอร์นิเจอร์ขาย นำเงินเก็บทั้งหมด ตัดสินใจลงเครื่องมือ และจ้างคนงาน2คนมาช่วย ด้วยความที่มานะเป็นคนละเอียด สินค้าที่เขาทำนั้นจึงออกมาดี ขายดี มียอดขายเข้ามาแบบถล่มทลาย จนแทบทำไม่ทัน เขาจึงนำกำไรส่วนหนึ่งมาแบ่งลงอุปกรณ์เพิ่ม และจ้างคนงานเพิ่ม และก็สำเร็จ เขามาถูกทาง มีบริษัทต่างๆห้างร้าน มาสั่งซื้อสั่งผลิตเฟอร์นิเจอร์ จากเขาเป็นจำนวนมาก ไม่นาน ธุรกิจก็เติบโต เช่าโกดัง เปิดโกดังเป็นโรงงาน รับสมัครพนักงานเพิ่ม เพื่อให้เพียงพอต่อการผลิต พอชีวิตเขาดีขึ้น ตนจึงไปรับพ่อและแม่มาอยู่ด้วย เลี้ยงดูเป็นอย่างดี ร่ำรวยมากขึ้น มานะก็ซื้อที่ทางละแวกใกล้โรงงานที่ตนเช่านั้น ขยายสร้างโรงงานใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม มานะมีอายุมากขึ้น จึงคิดได้อยากมีครอบครัว มีภรรยาไว้อยู่เคียงข้าง และแล้วเขาก็ได้สมใจ มีลูกค้าคนหนึ่ง เป็นลูกค้ารายใหญ่ ซึ่งมีลูกสาวสวย คุยกันถูกคอ นายมานะก็ได้คุยคบหากับหญิงสาว เธอชื่อคุณมารี เป็นบุตรสาวคนเดียวของลูกค้ารายใหญ่คนนี้ ทั้งสองคบหากันอยู่ไม่นาน จึงตัดสินใจแต่งงานกัน พ่อแม่ทั้งสองต่างยินดีในความสำเร็จของลูกๆ มาลีและมานะก็ได้อยู่ฉันครอบครัว ไม่นาน แม่ของมานะก็ป่วยหนัก เข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น และสุดท้ายก็ยื้อชีวิตแม่ไว้ไม่ได้ ก็ได้จากไปแบบไม่มีวันกลับ เหลือแต่พ่อ พ่อของเขานั้นเป็นคนสนุกสนานและดื่มเหล้าสูบบุหรี่ หลังจากภรรยาเสียไปได้ไม่นาน และแล้วผู้เป็นพ่อก็ได้เกิดล้มป่วยด้วยโรคร้ายอีก ครั้งนี้อยู่ไม่นานเท่าไหร่ มานะก็เสียผู้เป็นพ่อไปอีกคนเช่นกัน ไม่นานต่อมา มารีและมานะจึงตัดสินใจมีลูกไว้สืบทอดกิจการ เขาก็ได้มีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย ได้ภรรยาคู่ใจช่วยทำธุรกิจ ร่วมกันสร้าง และเขาก็ทำจนประสบความสำเร็จเกินคาด มีโรงงานที่ใหญ่โต ชีวิตคู่ที่ดี ช่วยทำงานทุกอย่าง มีบุตรชายไว้สืบสกุล ทั้งสองเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี บุตรชายของเขาได้เติบโตขึ้น เป็นคนดี ขยันทำงานช่วยพ่อแม่ และดูแลกิจการต่อจากพ่อแม่เขาเป็นอย่างดี กลายเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยมาก พอบุตรชายโตขึ้นอีก เขาก็เดินสายหาติดต่องาน ส่งเฟอร์นิเจอร์ออกนอกประเทศ ทั้งเอเชียและยุโรป บริษัทเขามีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ชาวต่างชาติต่างชื่นชมงานเฟอร์นิเจอร์ของเขา ที่ละเอียด แข็งแรง ทนทานมีมาตรฐาน จนสร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูล และแล้วนายมานะและมารีก็แก่ชราลง เฝ้ามองดูความสำเร็จของลูก จนกระทั่งบุตรชายเขามีครอบครัว มีหลานตัวน้อยๆวิ่งเล่น ทั้งสองก็ได้เลี้ยงหลานกันอย่างมีความสุขตลอดไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชีวิตของนายมานะผู้มั่งคั่ง แรกๆ ชีวิตเขาก็ลำบากมาก แต่พออยู่ๆ ด้วยความมานะบากบั่นในชีวิตของเขา เขาจึงต่อสู้และดิ้นรนจนทำให้ครอบครัวเขาเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยที่สุด ขอฝากช่องโสนน้อยสตอรี่เล่านิทาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ